สวัสดีครับ Le Français de Chalermkiat Mina วันนี้จะดู verbe avoir ครับ ในรูปของ le subjonctif présent นะครับ ในการผันค่อนข้างจะผันยากหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ว่า ai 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 ayons ayez ai แล้วก็ aie นะครับ ตัวอย่างของเราเช่นเวลาผันกับ je นะครับ เราก็จะได้ว่าเอ่อ que นะครับ que แล้วก็ j'ai นะครับ que j'ai ต่อไปนะครับ เราก็ได้ว่า que tu aies นะครับ que tu aies que j'ai que tu aies ต่อไปมาผันกับ il เราจะได้ว่า qu'il ait ครับ qu'il ait แล้วก็ qu'elle ait นะครับ qu'elle ait พอถึง on ก็เป็นอะไรครับ ก็จะเป็น qu'on ait นะครับ qu'on ait นี่อาจจะเสียงเชื่อมครับ qu'on ait ต่อไป que nous นะครับ เราจะได้ว่า que แล้วก็ que แล้วก็ nous ครับ แล้วก็จะออกเสียงว่า que nous ayons นะครับ que nous ayons แล้วก็จะเป็น que vous นะครับ แล้วก็เป็น ayez ส่วน il elle นั้นก็จะได้เป็น qu'il ถ้าเสียงเชื่อมว่าเป็น qu'ils aient นะครับ qu'ils aient หรือว่า qu'elles เราจะได้ว่า qu'elles aient นะครับ อันนี้ก็คือเวลาผัน ถ้าไม่เสียงเชื่อมก็เป็น qu'il แล้วก็ ait qu'elles aient นะครับโดยทั่วไปเราจะผันนะครับ ก็จะทำเสียงเชื่อมนะครับ เสียงเชื่อม ทีนี้เรามาดูประโยคนะครับ Il est possible que เราใช้โครงสร้าง il est possible que เป็นไปได้นะครับ que เอ่อ j'ai mal au ventre ก็คือเป็นไปได้นะครับ ที่ฉันเนี่ยจะปวดท้องนะครับ ก็จะได้ว่า il est il est possible il est possible que นะครับ que แล้วก็เป็น j'ai que j'ai mal au ventre que j'ai mal au ventre นะครับนี่ก็คือเป็นไปได้ เราอาจจะดูประโยคอื่นก็ได้ครับ ประโยคอื่นของเราก็เช่นบอกว่า เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยมีไข้นะครับ เป็นไข้ qu'il est possible que ก็เป็น qu'il ait de la fièvre ก็คือ เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ว่าเขามีไข้หรือเป็นไข้ครับ มีไข้นะครับ ประโยคแรกนั้นเราก็บอกว่าเป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับ ที่ฉันน่ะ จะ ปวดท้องนะครับ ในที่นี้นั้น qu'il est possible เป็นไปได้นะครับ เขามีไข้ qu'il est possible นะฮะในที่นี้ก็คือเอ่อ qu'il est qu'il est possible แล้วก็ เอ่อ qu'il ait de la fièvre qu'il a de la fièvre ก็คือเป็นไข้นะครับ หรือตัวอย่างอื่นอีกตัวอย่างหนึ่งเราอาจจะบอกว่าเป็นไปได้ว่า เขามีเหตุผลนะครับ Il est possible qu'il ait raison ครับ เราอาจจะพูดว่า qu'il est possible qu'il ait นะครับ qu'il ait และเสร็จแล้วก็เป็น raison la raison นะครับ ก็จะบอกว่าเป็นไปได้เป็นไป ได้ที่เขามีเหตุผล เป็นไปได้ที่เขามีเหตุผล หรือบอกว่า พวกเราอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะฮะเป็นไปได้นะพวกเราอาจจะ เป็นไข้หวัดใหญ่เราจะดูประโยคหนึ่งนะครับเราก็พูดว่า เป็นไปได้นะครับ เราก็บอกว่า เป็นไปได้ เป็นไปได้นะครับที่ เป็นไปได้ครับที่พวกเรา จะมี หรือจะเป็น ไข้หวัดใหญ่ ครับเราจะได้ว่า il est il est possible que nous ayons นะครับ nous ayons la grippe la grippe แปลว่าไข้หวัดใหญ่นะครับ เราก็จะได้ว่า il est possible il est possible que นะครับ que nous แล้วก็เป็น ayons que nous ayons แล้วก็ la grippe ที่เราเป็นไข้หวัดนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเราในเรื่องของการผัน verbe avoir ในรูปของ subjonctif นะครับ ก็จะได้เป็น aie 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 ayons ayez aie aie นะครับ วิธีการผันก็จะมีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลง เช่นผันกับ tu แล้วก็เติม s เข้าไปด้วย อันนี้คือหลักการของเรานะครับ